เอาสะพายดูที่สะพายดูใหม่ดิ กระเป๋านะ
กระเป๋า
ไปสะพายดูให้พ่อดูใหม่แล้ว โอ้สะพายกระเป๋าให้ดูหน่อย นี่เดินไปแล้วก็เดินมา นี่ เอาเดินมาให้ดูหน่อยเดินมาให้ดูหน่อย นี่ แฟชั่นโชว์
ย่านขา
อะไรนะ แฟชั่นโชว์ ทิ้งกระเป๋าแล้วนะครับ มาเก็บแล้วครับตอนนี้โอ้ ของเล่นแล้วก็โยนแน่นอนครับอย่าโยนนะ อย่าโยนนะ โอ้เอาใส่นี่เอาใส่กระเป๋า เอาขนไปต่อขนอีก โอ้ อ๋อขนเสบียงละ เอา ไม่เอาลบไป เดี๋ยวมันจะขาดไม่เอา ไป เอาสะพายเดินไปเดินมาให้ดูหน่อย ไปแล้วครับนี่
อยู่ ช่วงหน่อยนี้
หนูจะเอาไปไหน
นี่อย่าง
เอาไปไหนนี่
รู้สึก
ฮะ หนูเก็บเอาไปไหนนี่
เก็บของ
ฮะ
ไข่
ตัวอะไรน่ะ
เอา
ตัวอะไรในมือน่ะ
งาน
เอา
เจ็บ
เจ็บไหม
นี่ขา
เจ็บตรงไหน
เจ็บขา
เจ็บขา ไปละ